ตามหาสูตรเก็บแต้มอีเวนต์หน่อยครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวเราจะสามารถทำได้ไหมให้ถึง หมื่น แต้ม อีเวนต์ที่มาใหม่เป็นอีเวนต์รวมนะครับ ยิ่งทำกับเพื่อนหลายๆคนก็ยิ่งได้แต้มเยอะ นั่นก็คือแต้มตรงนี้เลย แต่วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวหรือว่าเราไม่มีเพื่อน เราจะสามารถตะลุยคนเดียวในการทำแต้มได้ไหมครับ ของเยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาให้ได้ เหลือเวลาอีกแค่ สิบเก้า นาที เราจะต้องเริ่มกันแล้ว โดยวันนี้จะเตรียมสูตรน้องนี่เลยครับ มดม่วง เดี๋ยววันนี้ตะลุยให้น้องมดม่วงช่วยเรา <laughs> มดม่วงปะทะ tomato ครับ นี่แหละสูตรนี้เลย เดี๋ยววันนี้เริ่มที่สูตรแรกกัน ซึ่งวันนี้เตรียมน้องมดมาทั้งหมด หก ตัวนะครับ เดี๋ยวเก็บสัตว์เลี้ยงตัวอื่นที่อยู่ในสวนเราให้หมด แล้วก็ทำการปล่อยน้องมดลงสวน นี่เลย ถ้า combo นี้มีน้องมดก็ยิ่งจะดีนะครับ เพราะว่า passive ของน้องมดนั้นมาดูกันครับ น้องมดม่วงนะครับ ความสามารถของเขามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระหว่างที่เราเก็บเกี่ยวนั้น เราจะได้ผลซ้ำนั่นเอง พืชที่หายากจะมีโอกาสน้อยกว่านะครับ จะอยู่แค่ หกเปอร์เซ็นต์ combo ร่วมกับ tomato นะครับ เรามีโอกาสถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่จะได้ผลซ้ำ วันนี้เรามี หก ตัว เรามีโอกาสเยอะแน่นอน และเราก็ยิ่งจะได้เก็บผลเยอะมากๆนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนอกจากน้องมดก็คือ tomato วันนี้เตรียมมา สองร้อยเจ็ดสิบหก seed เตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับ ฝักบัวในการเติบโต โอเค เหลือเวลาไม่นานแล้วครับ ก่อนที่อีเวนต์จะมา เดี๋ยวเริ่มปลูกกันเลย ขอเป็นฝั่งนี้เอาแบบเต็มส่วนเลยนะทุกคน <laughs> ขอแบบปลูกแบบว่าเต็มส่วนเลย โอเค ไม่แน่ใจว่า ยี่สิบ นาที tomato จะโตทันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคาดว่าน่าจะโตทันอยู่แล้วแหละ วันนี้ก็ขอแบบชึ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 บปลูกให้เต็มเลย สองร้อย กว่า seed น่าจะเต็มตรงนี้พอดีนะครับ หนึ่งช่อง หนึ่งแถว หนึ่งล็อกนั่นเอง ปลูกไปเลย หนึ่งล็อก แล้วก็ค่อยรดน้ำนะครับ ปลูกให้หมดทั้งหมด สองร้อย seed ก่อน โอเค ปลูกไป ปลูกไป โอ้โห นิ้วล็อกแน่นอน สองร้อย กว่า seed ยี่สิบ seed สุดท้ายครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำการปลูกก่อน สิบ seed แล้ว แล้วก็จะรดน้ำในครั้งเดียว ตอนนี้ได้มาหนึ่งส่วนนะครับ กับ สองร้อย กว่าต้น โอเค เดี๋ยวเริ่มทำการรดน้ำเลย รดน้ำก่อน โอ้โห <laughs> เติบโตมาแล้ว มีทั้งต้นเล็กแล้วก็ต้นใหญ่นะครับ โอ้โห เดี๋ยว <laughs> ต้นใหญ่อย่าเพิ่งโตได้ปะ <laughs> มันจะเก็บได้ไหมครับ สองร้อย กว่าต้นในล็อกเดียว นี่เลยทุกคน tomato น่าจะออกทันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้แบบเต็มร้อยก่อนแล้วก็จะอัดสปริงเกอร์เข้าไปนะ เอ้ยเหมือนว่าจะเก็บได้แล้วแป๊บนึงนะ <laughs> เมื่อกี้เผลอเมื่อกี้แค่รดน้ำก็เก็บได้แล้วหรอ เดี๋ยวเราจะใส่อ่าเป็น godly ไป เอ้ยใส่เป็น advance ไป ใส่เป็น godly godly เราเหลือยี่สิบเจ็ด โอเคเดี๋ยวผมจะเติม godly ไปนะครับ ประมาณสักสอง ให้เราแบบว่าเพิ่มผลผลิต โอเคเติมประมาณนี้ก่อน แล้วก็ปล่อยให้แบบผลผลิต ผิดพลาดก่อนทุกคน เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเติม basic ไปก่อนนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราเก็บอ่ะเราค่อยเติม godly เพื่อที่จะเร่งโตนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาใส่ถึง สิบ นาทีเลย ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เขาเติบโตก่อนในอีเวนต์อีกแค่ไม่กี่นาทีก็จะมาแล้วครับ เราได้ต้นที่ใหญ่มากๆเลยถึง สี่ ต้นนะครับ ต้นบิ๊กเบิ้มกับ tomato เหลือเวลาเพียงแค่ สิบสี่ นาทีอีเวนต์ก็จะมา เราสามารถเก็บชุดแรกไว้ในกระเป๋าก่อนนะครับ แล้วก็อีเวนต์มาแล้วก็เอาไปใส่ในอีเวนต์เลย แล้วก็กลับมาเก็บอีกชุดแบบนี้มาดูกันว่าเราจะได้สักกี่แต้มกัน Starter Pack เดี๋ยวนะ <laughs> Starter Pack มาอะไรก่อน ผมเล่นมาตั้งนานละทุกคนดูนะ เก้าสิบเก้า roll apple seed นะครับ แล้วก็พืชโตทั้งหมดนะครับ แล้วก็อ่า สองพัน <laughs> มาทำ record นะครับ หก นาที เหลือจะเชื่ออู้เติบโตไวมากทุกคนนะครับ ใช้ godly เร่งแป๊บเดียว ระหว่างนี้นะครับ tomato นี่แหละ มาดูว่าจะเป็นตัวแบกของการทำแต้มในอีเวนต์นี้ให้กับเราได้ไหม สูตรนี้ทดลอง สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าต้นนะครับ เช็คกระเป๋าก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เรามีผล โอ้โห ผลในตัวเยอะมากนะ ตอนนี้ไม่เป็นไร <laughs> คือผลในตัวยังไม่ได้ trade ใส่กระเป๋าอื่นนะครับ อาจจะต้องเก็บหลายรอบหน่อย เราลืม trade ผลนะดิทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินเก็บหลายๆรอบเอาละกันนะครับ ถือว่าช้าหน่อยทุกคน ถ้าเกิดทุกคนเคลียร์ให้กระเป๋าแบบ ทุกคนเคลียร์กระเป๋าให้โล่งๆนะ จะได้เก็บ tomato ได้เยอะๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมลืมเคลียร์แต่ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ทำการป้อนอาหารจนครบนะครับ อีกไม่นานรออีเวนต์มา แล้วเราก็ลองเก็บเกี่ยวกันได้เลย น่าจะเติบโตเต็มที่ละ โอ้โห ดูสวนเราดิโคตรเท่ทุกคนดูนะ <laughs> ดูสวน tomato เรา อู้ ของจริง tomato ทุกคนดู สวนระดับ tomato oh my god <laughs> สั่นกระดิ่งแล้วเรียบร้อยครับ อีเวนต์มาแล้วทุกคน การที่เราใส่ผลไม้แบบรวดเร็วเราเดินมาหาคุณป้าจอร์เจียเลยครับ กดตรงนี้เลยแล้วก็กดคุย เลือกอันที่สองนะครับ Check all my summer fruit เราก็กดเลยนะครับ โอ้โหมาแล้วทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า point โอเคเก็บต่อ ทุกคนทำการเก็บต่อ ลุยรัวๆ lucky รัวๆ โอเคเต็มละ เต็มไวเกิน <laughs> กระเป๋าไม่ว่างเลยนะครับ อาจจะต้องเดินบ่อยหน่อย ไม่เป็นไร มาดูว่าครั้งแรกเราจะได้ถึงสัก หนึ่งพัน ไหม โอเค หวังว่าเราจะถึงสัก หนึ่งพัน นะ โอ้โห เมื่อกี้ได้ไปประมาณ หกสิบ ฟุต ตอนนี้กระเป๋าเราว่างแค่ หกสิบ แต้มนะครับ โอเค ตอนนี้เต็มละ โอ้โห แม็ก เต็มไวมาก อาจจะต้องเดินวนบ่อยหน่อยนะครับ มาดูว่า สิบ นาทีจะเดินวนได้สักกี่รอบ ตอนนี้ สามร้อย แล้ว ทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ห้าร้อย แล้ว โอ้โห ไวจัด ห้าร้อย แล้ว ไวมาก โอเคเต็ม โอเคเดินมาแป๊บเดียวก็เต็มละ ทุกคนสามารถเปิดสปริงเกอร์เพื่อเลี้ยงการเติบโตได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้กระเป๋าผมมันเต็มบ่อยมากเลยก็คือไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินวนไปเรื่อยๆประมาณนี้ หวังว่าเขาจะเติบโตทันนะครับ ระหว่างที่เราเดิน โอเคเต็มแล้วกระเป๋าเต็มไวมากเลย <laughs> แต่อย่างน้อยเราก็น่าจะโอเคกับการทำแต้มน่าจะได้สัก สามพัน แต้มอยู่ ไม่ก็เกินมากกว่านั้นนะครับ อุ้ยเก้าร้อยแล้วทุกคนเราได้ประมาณครั้งละสองร้อยกว่าแต้มเกือบสามร้อยแต้มนะครับ เวลาสิบนาทีเหลือๆแน่นอนครับกับการเดินเดินทำแต้มแบบนี้ โอเค เรียบร้อยมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้มแล้ว เก็บต่อไปเรื่อยๆ แบบไม่ต้องซีเรียสอะไร ห้าสิบวิสุดท้ายครับ เราได้มาทั้งหมดกี่แต้มละ ห้าพันห้าร้อย ครับ โอเค โอ้โหมันได้เยอะอยู่นะนี่ทุกคน ห้าพันห้าร้อย ละ ไม่นาน ห้าพันห้าร้อย กับการที่แบบไม่นาน โอเค สามสิบ วิสุดท้าย ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับ เราทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวผมจะใส่ประมาณนี้เลยโอ้ย คนเดียวมันไม่แย่เลยนะทุกคนนะครับ สิบสาม วิสุดท้ายทุกคน สิบสาม วิสุดท้ายจะเป็นยังไง สาม สอง หนึ่ง ได้อะไรบ้าง honey basic sprinkler โอ้โห เดี๋ยวนะ รัวๆรัวๆทุกคน โอ้โห ได้ seed pack มาสองนะครับ เหมือนว่าเยอะมาทุกคน ประมาณ ห้าพัน แต้มเยอะไหมครับ เราได้ถึง อ่า กีวีปะ เราได้ถึง egg สีฟ้าไหม เพราะว่า egg สีฟ้าเราไม่มีนะครับ summer egg นะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าถึงไหม กับการที่เราใส่ ห้าพัน แต้ม โอ้โห ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวนะ ทุกคนเหมือนว่าของจะไม่ถึงเลย แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ summer seed pack มาสอง เมื่อกี้ได้ summer seed pack มาสองใช่ไหมก็คือหนึ่ง แล้วก็สอง แสดงว่าเราใส่ถึงประมาณนี้เองนะครับ กับการ ห้าพัน แต้มเราต้องใส่ประมาณ สามหมื่น แต้ม เราจะต้องเคลียร์กระเป๋าเพิ่มแล้วแหละทุกคน มันถึงจะเจ๋งกว่านี้นะครับ สองร้อย กว่าต้นกับการทำคนเดียวได้ ห้าพัน กว่าแต้มครับ แล้วก็ของที่ได้มา ประมาณครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่งเราต้องมาทำการพิสูจน์กันต่อว่าเราจะจัดการยังไง เราอาจจะต้องใช้สัตว์เลี้ยงเพิ่มนะครับ หรือว่าใช้เพิ่มกระเป๋านั่นเอง เราจะต้องไปคราฟกระเป๋าเพิ่ม หรือว่ายังไง ใครรู้ เจอกันตอนต่อไปครับ <laughs>